แหม ห่อข้าวมากินอีกแล้วเหรอวะ
ใช่ ช่วงนี้ฉันกำลังประหยัดน่ะ
อย่างเธอน่ะเขาไม่ได้เรียกว่าประหยัดแล้วว่าเขาแทบจะเรียกว่าขี้งกแล้ว <laughs> พวกแก
เอ้าโยก มีอะไรอ่ะ
นี่นี่พวกแกดูนี่สิ ฉันเห็นครั้งแรก ฉันยังไม่อยากจะเชื่อเลย
เฮ้ย นี่วันที่เคยเป็นสาวโรงงานกับเรานี่ทำไมกลายเป็นเศรษฐีนี้ไปแล้วอ่ะ
นั่นน่ะดิไม่ใช่ไปทำอะไรผิดกฎหมายมาหรอถึงได้รวยขึ้นจนผิดหูผิดตา
ไม่หรอก ฉันได้ข่าวมาว่าวันน่ะเขาซื้อทองมาเก็งกำไร ไม่ใช่รวยเพราะเรื่องผิดกฎหมายหรอก
ซื้อทองแบบ ซื้อมาแล้วก็ขายไปอย่างนี้เหรอ
อืม
จริงๆฉันก็เห็นอยู่นะร้านขายทองออนไลน์เจ้าหนึ่งเขาขายทองถูกมาก เราน่าจะหุ้นกันซื้อได้นะ
แล้วราคาทองตอนนี้ก็ขึ้นอยู่พอดี พวกแกจะเอาไหมถ้าเอาฉันเอาด้วย
ฉันเอาอยู่แล้ว
ฉันก็ด้วย ฉันเลยอยากเป็นเศรษฐีนีกับเขาบ้าง
แล้วแกว่าเอาเปล่า
นะ เรามาร่วมหุ้นไปด้วยกันเถอะนะวา จะได้รวยไปด้วยกันไง
ฉันขอโทษนะ แต่ฉันอยากเก็บเงินไว้ใช้อย่างอื่นมากกว่าน่ะ
ว่าแล้ว คนขี้งกอย่างวาเขาไม่เอาด้วยหรอก
ก็ฉันอยากเก็บเงินไว้ใช้ตอนฉุกเฉินนี่ จะได้ไม่เดือดร้อน ว่าแต่พวกแกเถอะ คิดกันดีแล้วใช่ไหม ว่าจะลงทุนกับร้านขายทองออนไลน์
ไม่เห็นต้องคิดอะไรเยอะเลยนี่ว่า งานนี้มีแต่ได้กับได้
อืม
เนาะ
เฮ้ยไหนดูสิที่แกบอกอ่ะ
นี่นี่ฉันเปิดให้ดู นี่ร้านนี้ดูดิคนกดติดตามเยอะมากเลยนะแก
เฮ้ย
ดีนะเนี่ยที่เรารีบซื้อทองมาจะได้เอาไว้เก็งกำไร ฉันอยากรีบขายแล้วเอาเงินมาแบ่งกันแล้วอะ
จริง ฉันก็เห็นด้วย
เฮ้ย งั้นเรามาหุ้นกันเพิ่มอีกดีไหม ฉันอยากมีทองไว้ขายเยอะๆอะ
ฉันเห็นด้วย
ดี สวัสดีทุกคน นี่ทองที่พวกแกหุ้นกันซื้อมาเหรอ
ใช่ ทองเส้นนี้แหละที่จะทำให้พวกเรารวย
ส่วนคนขี้งกขยันเก็บเงินอย่างเธอ ก็คงต้องใช้เวลาเก็บอีกนาน
นี่พวกแก ฉันว่าเราไปคุยเรื่องธุรกิจที่อื่นกันเถอะ ไม่อยากคุยตรงนี้ เดี๋ยวคนขี้งกได้ยิน
ไปไปไป ไข่
ของฉันก็น่ากินเหมือนกัน
อืมพวกแก จะไปกินข้าวเหรอ มานั่งกินด้วยกันสิ
นี่ข้างในมีที่นั่งพอดีเราไปกินข้างในกันดีกว่า
ก็ดีเหมือนกัน จะได้คุยเรื่องธุรกิจของพวกเราไปเลย
อืม อีกอย่างนะ ฉันก็ไม่อยากนั่งร่วมวงกับคนที่ไม่ร่วมหุ้นกับพวกเราด้วย
ไป
หยกเอามะเขือเทศไหม
เอา
อ่ะ
ฉันผักด้วยไหม
ขอบใจจ้า
รู้ว่าชอบกิน
โอ๊ยฉันไม่ชอบกินหยกเอาไปได้ปะ
สวัสดีครับคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนใจแบบไหนเลือกดูก่อนได้เลยนะครับ
พวกฉันไม่ได้มาซื้อหรอกค่ะ พวกฉันมาขาย
ได้ครับ งั้นผมขอดูทองหน่อย
นี่ค่ะ แกว่าพวกเราจะขายกันได้เท่าไหร่อ่ะ
ได้เท่าไหร่ก็ช่างมันเถอะ แต่อย่าลืมส่วนแบ่งที่พวกเราตกลงกันไว้ด้วยนะ
รอสักครู่นะครับ
ค่ะ ตื่นเต้นอ่ะ จะได้กี่บาทเนี่ย เฮ้ย ฝน แกดูดิ ตอนนี้ราคาทองเท่าไหร่ เฮ้ย มาเร็ว มาเร็ว เออประเมินราคาได้เท่าไหร่คะ
ประเมินราคาไม่ได้หรอกครับ
ประเมินไม่ได้ มันจะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไงคะ
นั่นสิ มันหมายความว่ายังไงเหรอคะ
ก็หมายความว่า ทองเส้นนี้เป็นของปลอมยังไงล่ะครับ
ฮะ ของปลอม
ใช่ครับ
มันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะคะ พวกเราซื้อมาจากร้านขายทองออนไลน์ชื่อดังเลยนะคะ
ผมว่าพวกคุณคงโดนหลอกแล้วล่ะครับ
นี่เราโดนหลอกจริงเหรอเนี่ย
แล้วทีนี้เราจะทำยังไงกันดีอ่ะ นี่ฉันหมดตัวแล้วนะเพราะฉันเอาเงินเก็บไปซื้อทองหมดแล้วอ่ะ
โอ๊ย ตอนแรกก็คิดว่าจะได้กำไร ทำไมมาเป็นแบบนี้ได้ล่ะ
อืมไม่น่าอยากรวยทางลัดเลย ถ้าคิดดีๆอย่างที่วาบอก ก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
มาคิดได้ตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วแหละ โดนหลอกจนหมดตัว เงินซื้อข้าวกินตอนนี้ยังไม่มีเลย ว่า
ว่า
อืม ฉันรู้เรื่องที่พวกแกโดนหลอกหมดแล้ว พวกแกคงลำบากกันมากสินะ งั้นมื้อนี้กินข้าวกับฉันก็ได้
พวกฉันกินได้จริงๆเหรอวะ
จริงสิ ทำไมจะกินไม่ได้ล่ะ
ฉันนึกว่าแกจะขี้งกซะอีก
ใช่ ฉันขี้งก แต่งกแค่เงินตรา ไม่ได้หมายความว่าจะงกน้ำใจสักหน่อย
ขอบใจมากเลยนะวา แล้วก็ต้องขอโทษด้วย ที่ก่อนหน้านี้ พวกฉันพูดไม่ดีใส่อ่ะ
ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจ บางทีเราก็เผลอทำอะไรที่ไม่คิดไป ฉันก็เคยเป็นเหมือนกัน แต่คราวหน้า ฉันก็ขอให้พวกแกระวังคำพูดหน่อยก็แล้วกัน เพราะคำพูดบางคำอาจจะทำร้ายความรู้สึกของคนอื่นโดยที่ไม่รู้ตัว
ต่อไปพวกเราจะระวังคำพูดให้มากกว่านี้นะ ขอบใจนะวาที่ให้โอกาสพวกเรา
อืม เรื่องมันผ่านมาแล้ว ก็ให้มันผ่านไปเถอะ มา มากินข้าวกัน เอามาเยอะเลยนะ
อืม
อืม
นี่ของโปรด
อืมหอมมากเลยอ่ะ
ไก่ด้วย
เอากินเลย
งั้นฉันกินแล้วนะ อืม อืม
อืม อร่อย
ไก่อร่อยฝน
จิ้มน้ำจิ้มด้วย
แซ่บมาก
ส้มตำหน่อย
อืมอร่อยจริง
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกที